เรื่องของการที่จะผลักดันให้นักศึกษานะคะเข้าสู่ตลาดหุ้นค่ะผ่าน Live Platform ก็คือทางอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เข้าสู่ตลาดหุ้นผ่าน Live Platform ด้วยเงินทุนสนับสนุนกว่า 1 ล้านบาทค่ะ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญญานุภาพอานันทนะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รักษาการแทนผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนายประพันธ์เจริญประวัติ รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง ในโครงการพัฒนาและสนับสนุนวิสาหกิจเริ่มต้น และวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน โดยอุทยานได้นำสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพและความพร้อม พิจารณาคัดเลือกเพื่อเข้าถึงตลาดทุน ผ่าน Live Platform พร้อมทุนสนับสนุนจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าตลาดทุน Live Exchange ค่ะ
ทางด้านของนายประพันธ์เจริญประวัติผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ MAI และ Live Exchange นะครับก็ได้บอกครับว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อผลักดันผู้ประกอบการสตาร์ทอัพและ SME ผ่านโปรแกรม Live Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยสร้างองค์ความรู้แล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับ SME และสตาร์ทอัพที่ต้องการเข้าระดมทุนในตลาดทุนภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรกว่า 25 องค์กรด้วยกันครับ
ด้านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ระบุว่าการร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในโครงการนี้ วางเป้าหมายในระยะเวลา 5 ปี นับจากนี้สตาร์ทอัพจะได้รับการต่อยอดจำนวน 480 บริษัท สามารถก้าวเข้าไปเป็นผู้เล่นในตลาดทุน Live Exchange ได้มากกว่า 10 บริษัท และก้าวสู่ตลาดทุน MAI ได้อย่างน้อย 1 บริษัทค่ะ